ดูที่ว่าเที่ยวแดงแล้วเอาเพชรไปชนะมารอบกับทางนัทธิดานาวาจะสามารถเอาคืนได้หรือไม่มาดูที่ว่าจะมีเที่ยวที่สามหรือที่สี่หรือไม่ตอนนี้คู่ที่คู่ที่ดูดีก็มาเที่ยวกอดคอหอมแก้มกันอยู่กอดหอมแก้มกันอยู่หัวแทงตึงกันไปหัวแทงตึงกันไปคู่หอยบ้านหลบหนีไปคู่หอยบ้านหลบ
เป็นเจ้าแม่แพงศรีเมืองกับธิดานาวานะครับชิงที่สาม
รอบกลับสายน้ำเอาละครับ
ครับถูกต้อง
มาดูสิว่า คู่ชิงลำดับที่สามประเภทท้องถิ่นรอบกลับสายน้ำเที่ยวแรกเป็นเจ้าแม่แพงศรีเมืองเป็นฝ่ายชนะเอาไว้
ครับผม
มาดูเที่ยวนี้ธิดา นาวาเคยอยู่ล่องน้ำสีแดงต้องกลับไปอยู่ในล่องน้ำสีน้ำเงินเลยครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการชิงสามสี่นะท่านผู้ชมเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่แพงศรีเมืองครับ เรือดีจากพี่น้องคุ้งใต้อำเภอกมลาไสยเจอเรือธิดานาวาครับเรือดีจากพี่น้องทางบ้านปากน้ำ
เอาเลยครับไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไหร่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวนี่คือคู่ชิงระดับสามประเภทท้องถิ่นล้อเป็นทางน้ำมาดูซิว่าธิดาธิดาธิดานาวาเจอกับเจ้าแม่แผงสีเมืองแม่ดาวเรืองเจอกับพี่น้องจากบ้านปากน้ำใส่กันมาระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวมาถึงตอนนี้เลยทั้งสองลำคุยกันไม่รู้ตัวแล้วเพราะต่างคนต่างคิดต่างคิดต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ต่างคนเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วหุบปากพญาหอยลงสนใจผาลูกผาหลานลงกองฟังเสียงพนักสันอะไรต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีแล้ว
จะหนีรอดไปแล้วกับมันต้องถามเจ้าแม่แพงสีมาดูที่ว่าเที่ยวแดงแล้วเอาเพชรไปชนะมารอบกับทางนัทธิดานาวาจะสามารถเอาคืนได้หรือไม่มาดูที่ว่าจะมีเที่ยวที่สามหรือที่สี่หรือไม่ตอนนี้คู่ที่คู่ที่ดูดีก็มาเที่ยวกอดคอหอมแก้มกันอยู่กอดหอมแก้มกันอยู่หัวแทงตึงกันไปหัวแทงตึงกันไปคู่หอยบ้านหลบหนีไปคู่หอยบ้านหลบหนีไปนับแต่ไปกันได้คู่ที่คู่ที่ดูดีก็มาเที่ยวตามสิบเอ็ดสุดท้ายจะอยู่หรือไม่อยู่อยู่หรือไม่อยู่คู่ที่คู่ที่ดูดีขอเสียงกันมาขอเสียงมาเจ้าแม่แพงสีเมืองนี้ธิดาวาเดียวธิดานาวาธิดานาวาธิดานาวาและแล้วเจ้าแม่แพงสีก็ รวดเข้าเส้นชัย หันไปแล้วก็บอกคิดที่ซอยด้วยเนาะจานแดงเนาะ
พอแล้วเนาะ จักแล้วครูได้กันควงมาซะเด้อไอ้สะตัว
มันนั่งอยู่ทางเทิงแต่ว่าใจมันไปอยู่น้ำธิดาว่านอน
ก็เอาซะตัว เออ
เกมเอ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางท้องถิ่น ไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายชิงอันดับ สาม เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือเจ้าแม่แพงสีเมือง ร่องน้ำแดงกับเรือธิดานาวา ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือ